ฮะ หนาว
อีปู
ไหนอีปู
อีปูบ่แม่น อีปูไปนา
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 อีปูสิไปเชียงแข็ง
ฮะ
อีปูไปเชียงแข็ง
อีปูไปหยังแข็งแข็ง
เอาบ่ไป
อมอิหยัง
อมแข้ว
อมแข้ว
นี่
จ๋า
นี่ไปไสมา
ไปนี่ไปตัว
ฮะ
นี่ไปแม่
ไปเล่นกับไผ
ไปเล่นนี่
ไปเล่นเน่ๆกับไผอีก
มา
ฮะ
บ่
นี่นี่ไปไสมา
มากุ้งขี้แส
นี่ไปบ้านย่าบ่
นี่ไปนาน
ถอดหมวก ถอดออกติล่ะ นอนดีๆ มันสิตก
มันสิตกไป
เออ มันสิตกตายนั่นล่ะ นอนดีๆ ล่ะ เดี๋ยวแม่เฮ็ดแนวกินก่อน อีหล่ากินต้มไข่แล้วอ่ะ อร่อยเหรอ
แม่
ต้มไข่แซ่บบ่
แม่ตกไป
เออ แม่ตกตาย มันสิตกตาย นอนดีๆ อร่อย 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 โอเค แพรวาเฮ็ดหยังกินพี่น้อง จ้า จ้า ลูกอมยา อ่อมไก่พี่น้อง อ่อมไก่ ว่าน่ะ อ่อมไก่น้อย เคิ่งตัว
ใส่ผักลงไปนี่เป็นวิญญาณไก่
ใส่บักอือ ใส่ผักชีลาว ใส่ผักกวางตุ้ง นี่เห็นว่าอ่อมไก่ เอ้ย ขาไก่เนี่ย น่ากินเนาะพี่น้อง เอาปรุงรส
จ้ะ
ปรุงรสแล้วบ่
ยังจ้ะ
ผักอันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอให้บักอือสุก
สุกแล้ว บักอือสุก
มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
ใส่ชูรส
ใส่ผงนัว ใส่รสดี อันนี้ใส่ข้าวคั่วอยู่บ่
แล้วแต่คน
โอเค ลางคนก็ใส่ข้าวคั่วติ น้ำปลาแดกใส่แล้วบ่
น้ำปลาแดกเขาอั่นต้มไปให้มันเข้าเนื้อไก่กับเนื้อบักอือ
จ๋า จ๋าลูก
ไม่เจ้ายา
ว่าหยังก็ น้องนี่เว้าหยังวะ ฮะน้องนี่
พี่น้อง เครื่องแล้ว
จ้า จ้าจ้า
ซิมเบิ่ง
ลูกข่อยยักซอยยังหมูพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกัน อ่อมไก่แซ่บๆครับผมจ้า แล้วก็ หมูกรอบ หมูกรอบทำเองนะจ๊ะ นี่ แกงบะอือร้อนๆ
เอาออกเอาออกพ่อต้องกิน
เอาถิ่มเลย
มา
มันดูดลิ้น
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้า
หนูจะไปสายเนี่ย จ้า มากินข้าวกัน
มาพี่น้อง
มากินข้าวกัน
แกงมืออื้อ หมูสามชั้น ลงคอ แซ่บ นี่ชวนพ่อเข้าบ้าน พ่อบ่ทันได้กินฮอดข้าว เอาแมงวันคือหลายค่ะมึง มื้อเช้านี้หมอกอย่างหนา สวยมาแดด แต่ว่าวานนี้หนาวเบิดมื้อ อากาศแต่ละมื้อ
นมอยู่ไหน เอาเดี๋ยวนมที่ดาบไปใส่ละ
นมอยู่ในอู
เอาดูนม ไป ไป อุ้ยน้องแน่หิวนมนี่บ่า
มาหาแม่จ๋ามา
ไป อ่ะ โอ้พอกินเขาเนี่ย
ให้พ่อนั่งนะลูก
บัวพลังบา
อ๋อบ่ได้นั่งเลย
อ๋อ
พ่อสิได้กินข้าวด้วย
สวัสดีเด้อครับพี่น้องมา กินข้าวกับอ่อมไก่ อ่อมหมูอือ กินหมูอ่ะ
แกงบักอื้อ
อ่อมไก่ใส่บักอื้อ
กินหมูบ่ลูก
ไปกินหมู เอาลงแน่
ลกใส่
ลง
ไป ไปกินข้าว พ่อบ่ได้กินข้าวจักเที่ยนี่ มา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 
มาแล้วจ้า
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 มาแล้ว
มา
อย่าไปใกล้
ภายในเนี่ยอ้วนอัวอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังเรียนกำลังเรียน เพิ่นกินข้าวแล้ว แกงบักอื้อแพรวากันนัวนัว นัวนัวหวานหวานหวานบักอื้อ
นัวจนเค็มบ่
บ่เค็มนี่ล่ะ เห็นบ่ลูกคอย
ได้บักพร้าวน้อยมาเหรอ
ฮะ เอาข้าวหน่อย ไม่เสียบเอาหาง เปล่าน้ำหอมหรือข้าวอย่างนู้น ข้าวกินเนาะ
มาชิม
ข้าว
โอ้ จริงจริง
บักพร้าวบ้านเฮาคือเดี๋ยวบ่ ไปขี่รถมา ซื้อมาสองไงเฮ้ยขอหน่อยนึง
แก่เลยเด้น่ะ
หรือเปล่าน้ำหอมหรือเปล่าอีหยังบ่ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน เอาข้าวไปกินแนวท่าน
เอาไปชิม เอาไปชิมไป
แม่
จ้า
แม่ แม่เปิด
สั่งไม่มาไหม
ไปทะเล แม่ไปทะเล
ถ้าแม่เปิดให้หนูต้องเอานี่ทิมมาเอานี่ทิม แม่เปิดให้
ยามมื้อเช้าหนาว ยามมื้อแลง ก็หนาว ยามเที่ยงร้อน บ้านเฮา
มีมื้อนี้แหละมันร้อนเนี่ย มันแดดออกเร็ว
มื้อเช้ามันหมอก หมอกแห้ง
โอ้ หมอกหนาตาเลยมื้อเช้า แก้วไปนอนที่พุ่นไป พี่มานอนที่พุ่นไป
หมอกบ่เห็นหุง
เอา
เออนอนไป
เอา ไปแล้ว
อย่าห้องอย่าห้องอย่าห้อง เงียบ
อ่อมไก่เครื่องตัว
ได้หลายเถอะบุ
อิหยัง นี่ว่าหมอยบ่ ตะไคร้ ตะไคร้ มันหมอย
ว่าจะหมอยสิ
ความใส่หมอยบ่ติ
หมอยงั้นที่สีขาว
เอาหมอยเรา หมอยงอกเออ หมอยงอกบ่เคยเห็นมาจอ
บ่มีดอก
เนาะ
แล้วก้นผมหงอกยังมีติ จำน้ำก่อน
เอาไปผัดกะเพราหมู กะเพราหมูย่าง หมูกรอบมันไหน เฮ็ดหมูกรอบหรือเฮ็ดทอดหมู
ทอดหมู
เนาะ ไว้เฮ็ดหมูกรอบ
หมูกรอบได้บ่ได้ตาก
เจ้า
มื้อแลงเฮากินข้าวกับหยัง
ผัดหมูกรอบ
ผัดกะเพราอ่ะ มื้อเช้ากินบ่ทันได้แล้วอยู่ ถามหายามมื้อแลงน่ะ
ถ้ากินหยังบ่ค่อยหิวข้าวพี่น้อง
เจ้ากินหยัง
บ่ได้กินหยังอะ
กับข้าวบ่ถืกปาก
ถืก
เบื่อแนวกิน เบื่อกับข้าว
เอาไข่ขาว ไข่ขาว
เอา เอาบ่
เอาเปล่าน้ำมา
เป็นหยัง มันไม่ใช่ให้ ลูกข่อย เบิ่ง ไปซื้อของเล่น เบิ่ง แทนที่เขาสิซื้อแนวผู้หญิงเล่น ตุ๊กตุนตุ๊กตา หึ
มันเป็นยังไง
เนี่ย ปวดเยี่ยวอีกแล้ว บ่แล้วเป็นดอกพี่น้องเอ้ย ข่อย มา
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
มา